อพากันโชคดีอย่างดีอยู่ดีมีแห้งเด้อมีความสุขความนี่เด้อ เจริญต่อไปแขนดอกพรให้
เพิ่นคงสิให้อีหลี
เพิ่นอยากออก
ชัยโยสิทธิโชค
อืม
ขอให้พวกหมู่เจ้าหายห่อนให้อยู่เย็นนะเจ้าว่า
อ๋อ
โอ้ฤาษีนี่อารมณ์ดีเว้ย
อย่ามีแนวเข็นของอันตรายดอกมาพาปรารถนาอยากได้ให้ไหลซ่อนมันปงซ้อน น้ำมันมีทุกห่อนทับสิ่งอย่างพ้อยไฟ ให้สุขกายสุขใจ
อ่ะ
ขอบคุณ
ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันอาทิตย์ที่ 12 มกราคม 2568 นะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณตาต๋องคนเฝ้าป่าช้านะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับ คุณตาต๋องเพิ่นจะมีแนวทางเลขตัวใดนะครับความฝันของคุณตาต๋องนะครับ เพิ่นจะตีความฝันเป็นเลขตัวใดนะครับพร้อมกับขันน้ำมนต์ของคุณตาต๋องนะครับเพิ่นทำพิธีในคืนวันพระนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับ ก่อนอื่นแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณบ่าวอีสานทิศแก่นพร้อมทีมงานนะครับที่เพิ่นได้ส่งคลิปดีๆมาแบ่งปันตัวเลขโชคลาภนะครับ แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณตาต๋องนะครับคนเฝ้าป่าช้านะครับประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับคุณตาต๋องจะมีแนวทางให้เลขตัวใด ไปติดตามรับชมรับฟังน้ำกันเด้อครับ
นี่ก็เคยออกเล่น
อันไหน
นี่แหละมา 36อ่ะมา
ถือขันน้ำมนต์
นี่ไม้ไผ่ตาตรงไม้ไผ่
63อ่ะ
ไม้นี่นะ
ไม้โอ้ไม้วิเศษของแกตัวนี้
นี่ละ
อ๋อไม้ไผ่ตาตุง
โอ้อันนี้ไม้ไผ่ตาตรงของแท้เลยเนี่ย
ของแท้แล้วตัวนี้
นี่ของแท้
โอ้มันนี่เคยได้ถือขันมา
อันนี้เมื่อนี้ได้ถือขันมาเพิ่น
โอ้อันนี้มัน เสียงเราแต่มาคืนนี่
คืนวันพระ
อันนี้นะ
เออได้ 184นี่
คืนวันพระเมื่อคืนนี่
แม่นบ่ล่ะ
โอ้
ฮะ
เดี๋ยวไปให้ไปเบิ่งก่อน
ไปนู่นก่อน
เอา
ไป
ไปนั่งเบิ่งดีๆไป
ครับ ไปเฮ็ดมองไหนไปเฮ็ดมองนู่นมาบอก
184
อ๋อ
มันขึ้น
โอ้ไปเฮ็ดน่าจะพ้นละ
อ๋อ
วันพระพอดี
เราเห็นแล้วเราเอาขึ้นมาไว้ถึงอาสม
เดี๋ยวผมมาตามเพิ่นด้วย
พอดีถอด
อ่ะ
ผมเดินหนักมาไปที่
โอ้เมื่อคืนเรานั่งเฮ็ดอยู่นี่
นี่บ่
นี่ละนั่งอยู่นี่
เอาโอ้
ซูมไกลวิเศษ
แล้ว
โห
ตัวนั้นขึ้นก็ว่าหักกันนี่
โอ้วัด
นี่ก็บ่นี่ละ
ปาดพี่น้อง ซุ่มจังไดขึ้นนั่งได้ข้อมั่ว
ซุ่มจังใดเนาะขึ้นนางใด
ต้องมีวิชาตัวเบา
นางใดจักคนนี่
สองคนได้อยู่นี่ละอันมาดอกอ่ะมา
เดี๋ยว
ฮะ
63นี่ละมาออกมา63
ไม้ไผ่ตาตรง
36ก็ได้ได้น้ำก้น
นั่น
เดี๋ยว
ด่าน้ำกลนอีกแล้ว
เออได้แล้วมันบ่ได้ซื้อ
อืม
ฮะ
ว่าเขาบอกพวก
<laughs>
ว่าบ่บอก
เออว่าบ่บอกคือด่าเขาที
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งทางด้านหน้า
มื้อนี้คือเฮ็ดแปลงต้น
เออขันน้ำมนต์มาขึ้นนี่
ต้องพามา
ทำพิธีเมื่อคืนนี่
เออ
วันพระ
วันพระเมื่อคืนนี่
ว้า เฮ็ดจักทุ่มจักยาม
3 ทุ่มครึ่งเฮ็ด
เฮ็ด3 ทุ่มครึ่ง อ๋อ
3 ทุ่มครึ่ง
แม่นว่าใบเรียกหรือบ่
บ่แม่นเพิ่นใบเลข 3 ทุ่มครึ่ง
จักแล้ว 3 ทุ่มครึ่งมันมีตัวเลขบ่ล่ะในขันน้ำมนต์เรานั่น
มัน 305หรือบ่
เออ
อ๋อแน่นอนเว้ย
เอาเป็นจังไดเอาเมื่อคืนเป็นจังไดมันมาหาบ่ละผีเผลอเนี่ย เฮ็ดพิธี
ก็ฝันเห็นอยู่
เอิ้น
อืม
แล้วว่าหมูตายไปแล้วมันวางที่
มาได้ล่ะ
อันให้เขาเฮ็ดให้นั่น เขาให้ยังให้นั่นให้เขา1,000มันว่า
อืม
อืม
บัดดูเขาต้องเอาธาตุแล้วนี่ตักบาตรแล้วนี่ให้เขา100ว่าซั่น
ฮะตอนแรกว่าให้พัน
ให้พัน
พอเฮ็ ดพิธีเฮ็ดบุญเสร็จให้ร้อยเดียว
ให้100เดียว
โอ้มันหายไปจากบาท หายไป900
ให้1,000
เออ1,000
เริ่มแรกให้1,000
อ๋อ
เริ่มสุดท้ายให้เขา100เดียว
อ่า
ค่าแรง
ค่าแรง โอ้มันสิมี90นำบ่ล่ะ
เดี๋ยว
ก็จังว่าอย่างนี้
มันจังซี่ เราฝันว่ามีคนตาย
อ๋อ
แล้วเขาไอ
ผัวมันละตาย
แล้วบัดนี้
เมียมันเป็นผู้ จ้างเขาเฮ็ดศพให้
จัดการจ้างเฮ็ดศพให้ เพราะตอนเผานี่ให้1,000เผาแล้วแล้วให้อีก100
เผาแล้วแล้วให้100
โอ
เขาท้งเขาทาดแล้วเรียบร้อยให้100
ฝันแบบนั้น อ้าวสิตีเป็นจังไดล่ะตัวใดล่ะบาดนี้ความฝัน
ความฝันก็ตีไป ไล่น้ำอายุมันแน่แล้วมันก็ไม่ยิ่งแน่มันก็ตายน้ำกันมันทุกคนแล้วล่ะแต่ว่าฝันเห็นมัน
โอ้ตัวแท้เพิ่นน่ะตายเบิดแล้ว
ตายมันแล้ว เนี่ยมันตายปีก่อนมัน
อืม
ปีไก่หรือปีก่อน
เอา
แต่ก็พึ่งแต่ฝันเห็นเมื่อคืน
เขาก็ฝันเห็นมัน
หลังจากเฮ็ดพิธี ขันน้ำมนต์เสร็จ แล้วก็ไปนอนฝัน
แล้ว นอนฝัน
มันนอนฝัน
อ๋อเพิ่นมาย้ำเลขว่าจังได
ก็เลย มัน81 ปี
81 ปี
ก็เลยไม่ยิ่งก็เลยเอา4ใส่กับ1กับ8กับ4
สี่ เอาสี่มาใส่เอาหนึ่งมาแปะเอาหนึ่งมาใส่น้ำ
อืม
จังไดเนาะงงเลย
184
184
ไม่ยิ่งมาน้ำ4
อ่า
ก็เลยเอา4ลงมาใส่
สี่ลงมาใส่ อืม ก็คือเฮ็ดน้ำขันน้ำมนต์ว่าสั่น แล้วขันน้ำมนต์ในตัวใดล่ะเฮ็ดมาขึ้น
นี่มาขึ้นก็ได้แล้ว184นี่เขียนแล้วก็เอามาถือให้บ้างนะ
ความฝันกับเลขขันน้ำมนต์นั่น
เออยกขันน้ำมนต์ให้เขาเบิ่งกันแน่นะเป็นจังไดอ่ะย่างไปเบิ่งนะ
เอา
เอา
ครับพี่น้อง
เอาใส่
โอ
คือได้ตรง
นั่น
้
กันแท้
มันลอยไปจังไดเอาซีไปเขาอยู่กลางบ่นี่
อู้ ชัดโพด
โอ้ที่นี่เอา
เอา
โอ้
ครับ
โอ้
เอา
นั่น
บาดนี่เป็นเงาบ่นี่เลขอย่างแน่นั่น
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้มันชัดขนาดนี้แล้วผู้ใดบ่เห็นหรอก
นั่น
บ่เป่าได้เนาะ
148เอา184
148
เออ
อันนี้เลข
อืม
1อันนี้เลข 4อันนี้เลข8
เออ เลข8
บ่แม่น
แล้วมันไปเขาอยู่กลางยังได้เลข4นี่
อืม
เด็กสีเข้าตรงกลางได้จังได
ธรรมดา
อืม
ธรรมดาที่ให้มัน184ฉันไปอยู่ใส่
โอ้
เออ
เอาจังสิตีความฝันคือได้184
เออ
แต่เฮ็ดน้ำมนต์ได้ 148มันก็ตัวเดียวกันนั่นละเอา
เออ 148 เอา ตัวเดียวกันละหักกลับหน้ากลับหลังเอา
อืม
184 148
อันนี้เลขขันน้ำมนต์
นั่นออกออกออกมา
มีตัวใดเพิ่มเติมอีกบ่ล่ะ
ความฝันนี่ตีเพิ่มมีอีกบ่นอกจากไอ้
ไม่ใช่ตอง
ตรงกันกับขันน้ำมนต์แล้วนี่
1184
ถ้าตีเพิ่มอีกอะฝันแบบนั้นแล้ว
คันที่ตีเพิ่มก็ที่เอา99ก็92นั่นละ
99กับ92เดี๋ยวผมจะได้เขียนให้ FC เบิ่ง
เออ
อ่ะ
เอา99ก็92จบเลย
99กับ 92อันนี้ก็เอา184
เออ
148นี่แหละเนาะ
เออ
ตัวเดียวเลย
เออ
อ่ะเดี๋ยวผมจะเขียนก่อน
เอาเป็นจังไดเขียนเสร็จแล้วเนาะ
อ่ะเขียนแล้วเขียนแล้วเขียนเสร็จเรียบร้อย
เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ใหญ่ต้องเบิ่งว่าเป็นจังไดถูกว่าที่เขียนให้เพิ่นน่ะ
มาพิจารณาเบิ่ง
ให้เพิ่นพิจารณาก่อนให้อาจารย์พิจารณาแน่
อ่ะ ถือบ่เขียนแล้วตามนี้ถือบ่
อาจารย์พิจารณาแน่ถูกบ่
ถึกถึก
ถือ
ถูก
ถึก
อืม
นี่ตามความฝันก็อยู่ในนี้
อ่า
อืม
เออ อยู่ในขันน้ำมนต์ก็อยู่อันตัวทั้งนี้
อืม
184
เออ
184น้ำขันน้ำมนต์ชัดโพดขันน้ำมนต์นี่
184
อืม
เออความฝันในความฝันนั่นก็99แล้วก็92
อืม
นี่ล่ะ
พี่น้อง
ในความฝันน่ะ
ครับ
แคปได้แคปเลยนะครับ
ความฝันกับน้ำมนต์ตรงกันเป๊ะ
ตรงกันเป๊ะ
อืม
จะเอาศูนย์ใส่มันก็ออกไปแล้วว่างหัน90
แสดงว่ามันติดใจศูนย์อยู่นี่นี่
มักศูนย์ตีงวดนี่
ขันศูนย์ขันศูนย์พญายที่เอาศูนย์หยัง
แต่ส่วนตัวเรามักศูนย์แล้ววะ
ขันนักศูนย์ที่เอาศูนย์หยัง
เจ้าศูนย์หยัง
ไปใส่เก่าก็บ่ได้
เอา
เป็นหยัง
เอาศูนย์หยังเอาศูนย์หยัง จะว่าถิ่มศูนย์เมื่อไร
ถิ่มศูนย์เมื่อไร
เพราะว่าคนตายเด้เพราะยังคนตายเด้
เนาะ ฝันเห็นคนตายไหมมันต้องมีศูนย์
ต้องมีศูนย์
แม่น
เอาใส่02
02
02
02มันสองคนเลยมัน
ตายสองคน
มา
อ่ะเขียนเพิ่ม
02
กลางมา
อ่ะเขียนเพิ่ม02
เพิ่ม02ว่าซั่น
มันตายทั้งสองเลยดิ เนาะ
ตายทั้งสอง
ไปเที่ยวศูนย์หยังก็เอาศูนย์ได้เนาะ
แม่น
เอาไปแต่พ่อใหญ่มา02
อ่ะ
02มัก02
ครับ
ตัวเดียวใหญ่ๆไป
คนที่พ่อใหญ่ฝันเห็นนี่เป็นผัวเมียกัน
ผัวเมียกัน
เออ
แล้วก็ตอนนี้ความเป็นจริงนี่ตายทั้งสองแล้ว
ตายทั้งสองแล้ว
แต่เพิ่งจะมาฝันเห็น
เออหมอก็สิมาฝันเห็นมัน นี่
ในความฝันน่ะฝันว่าผู้ผัวตายผู้เมียนี่จัดงานศพให้
เป็นผู้เผา
เออบัดนี้จ้างผู้จัดงานศพนี่ผู้เฮ็ดศพให้นี่ ตอนแรกให้1,000
ให้1,000
บัดนี้ก็เลย
เออ ดูเขาทาดแล้วเจ็ดดูเขาทาดแล้วเรียบร้อยให้100
เอาก็ตีความฝันออกมาได้ตามนี้ได้184บัดนี้มาเฮ็ดน้ำมนต์เมื่อคืนนี่คืนวันพระ
คืนวันพระ
มาได้
ได้ตัวเดียวกัน
148 148 184แหละตัวเดียวกันเนาะ
184
เอาพี่น้อง
148
ได้ตัวเดียวกัน99กับ92กับ02นั่นตีจากความฝันอีกเทื่อนึง
จากความฝันนั่น
99 92 02
นอกนั้นมันก็บ่ฝัน
บ่ฝันอีกอ่ะ
นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณตาต๋องนะครับ ประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็ไว้เป็นแนวทางไว้เด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมั่นหมานนะครับ สวัสดีครับ